เพราะว่า Dee Coffee นั้นทำมาจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้าแท้นะครับ เกรดพรีเมียม สั่งตรงมาจากประเทศสเปนเลยครับ หอมอร่อยดื่มง่ายไม่มีกลิ่นของสมุนไพรมารบกวน ทุกวันนี้นะครับ เวลาผมเจอเพื่อนฝูง ผมมักจะแนะนำสิ่งดีๆให้เขาเสมอ ด้วยการดื่มเครื่องดื่มสุขภาพดีๆ สุขภาพดี กาแฟดี ต้อง Dee Coffee
สวัสดีครับผู้ชมครับ ในภาวะปัจจุบันนี้นะครับคนไทยหันมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะครับและกลุ่มเป้าหมายที่มักจะดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงานและกลุ่มวัยผู้สูงอายุครับแต่อย่าลืมนะครับผู้ชมครับเราเราท่านๆเมื่อเข้าสู่วัยต่างๆ เหล่านี้แล้วอาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมามากมาย ไม่ว่าเรื่องของไขข้ออักเสบ ไขข้อเสื่อมรวมถึงภาวะความเสื่อมของร่างกายต่างๆอีกมากมายด้วยนะครับและเพื่อให้เข้าใจกับภาวะนี้ให้มากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะครับต้องขอต้อนรับครับพี่จ๋าสุวพีพรสิริเกียรติครับสวัสดีพี่จ๋าครับพี่จ๋าครับภาวะไขข้อเสื่อมตามร่างกายอันตรายแค่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ จริงๆ ความอันตรายมันอยู่ที่เราไม่รู้ตัวมากกว่า เพราะว่าความเสื่อมเนี่ยมันเป็นไปอย่างช้าๆ
ครับ
มันเริ่มจากตอนแรกที่เราไม่มีอาการอะไรเลย
อืม
จนกระทั่งมันเริ่มมีอาการปวดบวมแดงร้อนเราก็เริ่มมีอาการเหมือนกับร่างกายมันจะมาซ่อม
อืม อืม
ซ่อมเสร็จปุ๊บกระดูกเริ่มผิดรูปผิดร่าง
อื
เริ่มไม่อยากเดิน
ม
น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้น ก็ยิ่งผิดรูปผิดร่าง ไม่อยากเดินเข้าไปใหญ่ สุดท้ายกลายเป็นนอนติดเตียงไปเลย เพราะว่าไม่อยากทำอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม แล้วภาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัยจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าน้อยหรือเยอะเร็วหรือช้าแบบนี้ เพราะว่าบางคนน้ำหนักตัวเยอะก็ใช้ข้อเยอะกว่าเพราะรับน้ำหนักมากกว่า
อืม
บางคนใช้ชีวิตในการใส่รองเท้าส้นสูงออกกำลังกายอย่างหนักแบบนี้ค่ะ
อืม
นั่งทำงานนานๆยืนนานๆเดินนานๆ
อืม
พวกนี้ค่ะมีผลหมดเลย
อืม
มันก็จะยิ่งทำให้เสื่อมเร็วกว่าปกติ
โอเคหลายคนถ้าเป็นอาการหนักมากๆก็ต้องไปโรงพยาบาลหาคุณหมออันนี้ขั้นสุดของการรักษาคืออะไร
ค่ะ ขั้นสุดการรักษาก็คือการผ่าตัดแต่เริ่มแรกเขาจะให้ปรับพฤติกรรมลดน้ำหนักก่อน
ครับ
แล้วก็กินยาฉีดยา
อือฮึ
แล้วสุดท้ายถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็คือผ่าตัดก็คือใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ก็คือน่าจะหลักแสนขึ้น
ซึ่งหลายคนก็ไปไม่ถึงจุดนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ต้องทนอยู่กับการทรมานที่เกิดขึ้นกับภาวะไขข้อเสื่อมตามจุดต่างๆของร่างกายใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
กาแฟที่ลูกตาลเลือกก็ต้องเป็นกาแฟที่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ลูกตาลเลือกดื่ม Dee Coffee ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์ดื่มแล้วก็สบายใจอ่ะ
ผมโดโดยุพิชัยชาเลขานะครับ Dee Coffee นี่ครับ Dee Coffee นะครับ เป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายถึง สามสิบห้า ชนิดนะครับ โอ้ยกลิ่นหอมครับ ได้กลิ่นถึงสมุนไพรต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็สารต่างๆมากมาย เดี๋ยวขอลองชิมแป๊บนึงนะครับ รสชาติยอดเยี่ยมจริงๆครับ สุขภาพดีกาแฟดีต้อง Dee Coffee ครับ
หอมมาก เฮ้ย เออ กาแฟมันหอมมากเลย Dee Coffee เนี่ยของมสกำซ้อยเนี่ยมีหน้าเนี่ยถึงแบบทุกคนเขาดื่มกันน่ะ มี สามสิบห้า ชนิดส่วนผสมนะครับ จะบอกให้ ดื่มแต่ละครั้งต้องดื่มกาแฟ Dee Coffee กาแฟที่มีคุณภาพ เรื่องน้ำตาลไม่มีเลยครับ ไม่มีศูนย์น้ำตาล นี่แหละที่มสิทธิ์คำสร้อยชอบมากเลย
วันนี้มาแล้วนะครับกับ Dee Coffee กาแฟที่พี่นีโน่เมธานีให้ความไว้วางใจครับ และมีสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด สามสิบห้า ชนิดในซองเดียว วันนี้จัดโปรแรงๆนะครับ หนึ่ง กล่องบรรจุ สิบ ซอง ราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เราให้ไปถึง สาม กล่องด้วยกัน และคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาก่อนรายการจะจบนะครับ เราแถมฟรี Dee Coffee ไปให้อีก สาม กล่องด้วย รวมทั้งสิ้นได้ไปถึง หก กล่องทั้งหมด หกสิบ ซองครับ ราคาเต็มปกติ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท วันนี้เหลือราคาจ่ายเบาๆเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโปรโมชั่นดีๆแรงๆแบบนี้ รีบยกหูโทรศัพท์และโทรมาสั่งจองที่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า โทรตอนนี้เลยครับ
พี่บุ๋มค่ะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบ กว่าแล้วนะคะ ด้วยอาชีพการงานนะคะ คือว่าจะเป็นไกด์นะคะ ในการที่จะต้องดูแลลูกทัวร์ลูกค้านะคะ วันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะนะในการยืนในการบริการลูกค้าก็ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนกว่าลูกค้าเขาจะเข้านอนอย่างนี้นะคะ ทำให้เรามีปัญหาตรงนี้มาด้วยอาชีพเราเนี่ยเราทำมา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แล้วอายุเราก็มากขึ้นนะคะ น้ำหนักเราก็เพิ่มมากขึ้นปัญหาเริ่มแรกเนี่ยตรงข้อเข่าอ่ะมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะคะ ก็ยังรู้สึกปวดเล็กน้อยนะคะ แต่ต่อมาเนี่ยประมาณสักหลังจากที่เรามีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บปีกว่าๆเนี่ยเราเริ่มปวดมากขึ้นนะคะ สังเกตได้นะคะ ตอนที่เราขึ้นลงบันไดนะคะ แล้วเราปวดมากขึ้นไปได้ สามสี่ ขั้นเนี่ยเราเราไม่ไหวแล้วค่ะ เราต้องหยุดพักก่อนนะคะ เพื่อให้อาการมันดีขึ้น แล้วเราถึงจะเดินต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยค่ะ มันจะเป็นปัญหาในการที่ที่เราใช้ชีวิตประจำวัน แล้วหน้าที่การงานเราที่เราจะต้องเดินต้องอะไรพวกนี้ค่ะ ทำให้เราต้องหยุดพักรักษาตัวก่อน พี่บุ๋มเองเนี่ยเป็นคนติดกาแฟนะคะ ต้องดื่มทุกเช้าเลยนะคะ จึงหันมาสนใจกาแฟของคุณนีโน่นะคะ ซึ่งมีกลิ่นหอมนะคะ รสชาติกลมกล่อม และที่สำคัญนะคะ มีสมุนไพรถึง สามสิบห้า ชนิด
วันนี้มาแล้วนะครับกับ Dee Coffee กาแฟที่พี่นีโน่เมธานีให้ความไว้วางใจครับ และมีสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด สามสิบห้า ชนิดในซองเดียว วันนี้จัดโปรแรงๆนะครับ หนึ่ง กล่องบรรจุ สิบ ซอง ราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เราให้ไปถึง สาม กล่องด้วยกัน และคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาก่อนรายการจะจบนะครับ เราแถมฟรี Dee Coffee ไปให้อีก สาม กล่องด้วย รวมทั้งสิ้นได้ไปถึง หก กล่องทั้งหมด หกสิบ ซองครับ ราคาเต็มปกติ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท วันนี้เหลือราคาจ่ายเบาๆเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโปรโมชั่นดีๆแรงๆแบบนี้ รีบยกหูโทรศัพท์และโทรมาสั่งจองที่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า โทรตอนนี้เลยครับ หากคุณผู้ชมยังคงดื่มกาแฟสูตรเดิมๆอยู่ในทุกๆวันนะครับร่างกายของคุณผู้ชมอาจจะถูกทำลายไปโดยที่ไม่รู้ตัวเนื่องจากการที่เติมน้ำตาลจนมากเกินไปนมข้นมากเกินไปหรือครีมเทียมที่มากจนเกินไปนั่นเองนะครับวันนี้คิดใหม่เปลี่ยนใหม่จากกาแฟสูตรเดิมๆแบบนี้ที่อาจจะทำลายสุขภาพของคุณผู้ชมมาเป็นกาแฟดีๆแก้วนี้จาก Dee Coffee ครับกาแฟดีๆที่พี่นีโน่เมเทนีให้ความไว้วางใจเพราะมีสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด สามสิบห้า ชนิดในซองเดียวไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือรังนกคอลลาเจนอเซโรล่าเชอรี่ถั่งเช่าและสารสกัดจากธรรมชาติอีกมากมายครับอันดับแรกที่คุณผู้ชมจะได้สัมผัสจากการที่ชง Dee Coffee เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือกลิ่นหอม จากอาราบิก้าแท้ๆของ Dee Coffee และสัมผัสต่อมาครับ เรื่องของความอร่อยกลมกล่อมที่ลงตัวของ Dee Coffee ที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นของสมุนไพรเข้ามารบกวนในระหว่างการดื่มและมากกว่านั้นไม่ว่าจะดื่มร้อนหรือดื่มเย็นรสชาติก็กลมกล่อมไม่เปลี่ยนด้วยนะครับและที่สำคัญเรื่องของสุขภาพไว้วางใจได้เพราะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลและ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ด้วยครับ
เพราะว่า Dee Coffee นั้นทำมาจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้าแท้นะครับ เกรดพรีเมียม สั่งตรงมาจากประเทศสเปนเลยครับ หอมอร่อยดื่มง่ายไม่มีกลิ่นของสมุนไพรมารบกวน ทุกวันนี้นะครับ เวลาผมเจอเพื่อนฝูง ผมมักจะแนะนำสิ่งดีๆให้เขาเสมอ ด้วยการดื่มเครื่องดื่มสุขภาพดีๆ สุขภาพดี กาแฟดี ต้อง Dee Coffee
วันนี้ Dee Coffee นะครับมีโปรโมชั่นดีๆในการให้คุณผู้ชมได้ดื่มกาแฟอย่างกลมกล่อมและสุขภาพดีไปพร้อมกันนะครับเพราะว่า Dee Coffee หนึ่งกล่องบรรจุ สิบ ซอง หกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้จัดให้ไปถึง สาม กล่องด้วยกัน สามสิบ ซองที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมไปเลยแต่คุณผู้ชมที่โทรเข้ามาทันก่อนรายการจะจบนะครับเราแถมฟรีอีก สามสิบ ซองหรือ สาม กล่องไปด้วยพร้อมกันรวมทั้งหมดนี้ หกสิบ ซองครับจากราคาเต็มปกติ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทให้คุณผู้ชมเหลือจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หกสิบ ซองนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ยกหูโทรศัพท์และจับจองสิทธิ์นี้ด่วนนะครับที่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า รีบยกหูโทรศัพท์ก่อนที่ของจะหมดกลางรายการนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอาหารเสริมไม่มีผลต่อการรักษาโรคใดๆนะครับที่สำคัญรักษาสุขภาพไปด้วยพร้อมกันครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่ครบห้าหมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรักษาสุขภาพจิตและพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับวันนี้ผมวีรชัยลารายการไปแล้วนะครับสวัสดีครับ